ก็เดี๋ยวมาแนะนำเรื่องการเชื่อมต่อกับ Pendulum นะครับ มันจะงงๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเลือกใช้ Punching Bag นะครับ Punching Bag เนี่ย Digirom มันมีจะมัน Digirom นะครับ คือคำสั่งเนาะคำสั่งเนี่ยมันมีหลายอัน Digirom นะ มันก็มี Digimon Color นะครับ แล้วก็จะเป็น Digimon Color Pendulum Color นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองต่อสู้ด้วย Pendulum Color ก่อนนะฮะ ซึ่งตัว Pendulum Color เนี่ย มันก็จะมี Digirom ของDigimon Color อยู่ด้วยนะฮะ อยู่ข้างล่างเนาะ นี่ อย่างเช่น DMC 1 DMC 2เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อดูนะครับ โอเค อันนี้ใช้ Digirom ของ Pendulum Color เลยนะฮะ เลือกปุ๊บ แนะนำให้อัปเดตเป็นตัวเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ มันจะได้เห็นว่ามีการ execute คำสั่งอยู่นะฮะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันทำไมมัน error เยอะจังนะ เพราะว่าเราไปเชื่อมต่อตอนที่มัน execute อยู่นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ โอเคเอานะโอเค เวลาเชื่อมต่อดูให้ดีนะฮะว่าต้องตรงรูไหม ถ้ามันขึ้น execute อยู่ กรุณาอย่าเพิ่งเอาไปเสียบนะฮะ ต้องรอให้มันexecute หายไปก่อน แล้วค่อยเสียบ นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ในกรณีที่ เราเสียบตอน execute เป็นยังไง เดี๋ยวดูกันฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ มันจะขึ้น error นะครับ ถ้าเลือกเป็น Digirom ของPen Color ก็ต้องต่อสู้ด้วย Pendulum นะครับ โอเค มันขึ้น execute อยู่ อย่างเงี้ยมันจะ error นะครับ แนะนำยังไงนะครับ มันจืดจืดจืดอยู่อย่างเงี้ย เราเขย่าได้ที่ปุ๊บ เราเสียบเลยนะครับ รอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองใช้ตัว ที่เป็น DMC นะครับ เป็น Digimon ธรรมดา เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ตัว Digimon เราต้องเลือกที่ Battle แล้วก็ Connect แล้วก็เป็น Digimon นะครับ อุ้ย เล็งให้ดีนะครับ เสียบจึ๊กนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อเชื่อมต่อเนาะ ก็ ถ้ามันขึ้น execute อยู่ ก็อย่าไปเสียบมันแล้วกันนะครับ ต้องรอจังหวะมันดีนะฮะ <coughs> ประมาณนี้นะครับ